ไปชมคลิปดังต่อไปนี้ครับ
เชิญค่ะ
การกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสองเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1และสั่งการให้ผู้ถูกร้องทั้งสองเลิกการกระทำเลิกการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมายโดยวิธีอื่น เพื่อให้มีการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 อีกทั้งไม่ให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ด้วยวิธีการซึ่งไม่ใช่กระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วย
โอเค ทันทีที่สิ้นเสียงอ่านคำวินิจฉัยในคดีล้มล้างการปกครองของศาลรัฐธรรมนูญ มันก็บังเกิดดราม่าแถวๆหน้าศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานตอนบ่ายๆ
ใช่ มีคนไปลุ้นรอฟังคำตอบอยู่ที่นั่นไง
สองอารมณ์จริงๆสองอารมณ์จริงๆคดี
ค่ะ
ก้าวไกลล้มล้างการปกครองไปดูภาพสองอารมณ์กันสักนิดสิครับ
ค่ะ อืม
เป็นอารมณ์ว่ากันด้วยเรื่องน้ำตาหลังจากศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินคดีก้าวไกลล้มล้างการปกครองหรือไม่
ค่ะ อืม
โอเค ไปดู ช่อง ซ้ายมือ ไปดูช่องซ้ายมือ
ค่ะ
เห็น น้ำตาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หันกลับไปดูช่องขวามือก็น้ำตาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่
เป็นน้ำตา
เป็นน้ำตาคนละอารมณ์
ใช่ค่ะ
ไปดูช่อง ซ้ายก่อนก็ได้
อ่ะสายเป็นน้ำตาสปปส
สปปส.คือ
อืม ค่ะ
ศูนย์สปปส.คือศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน
ค่ะ
ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันย่อๆก็คือสปปส.
ค่ะ
สุดยอด
อืม
สุดยอดสปปส.ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับ ทันทีที่สิ้นเสียงอ่าน คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญน้ำตาไหลพรากกอดกันตัวกลม
อืม
นั่นก็อารมณ์หนึ่งนะ
ค่ะ
มันเป็นความปิติที่ต่อสู้จนสำเร็จหมายความว่า ล้มก้าวไกลจนสำเร็จว่ากันอย่างนั้นเถอะเอากันตรงๆ ไปดูช่องขวามือ
อันนี้เป็นน้ำตาอีกอารมณ์หนึ่ง น้ำตาก้าวไกล
น้ำตาของด้อมส้ม สถานที่เดียวกันนะ
ค่ะ
คือหน้าศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
จากชุดความจริงชุดเดียวกันนะนั่นก็คือศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเคลื่อนไหวการประกาศจะแก้ 112 มันมีเจตนาแอบแฝงเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง <laughs> ฝั่งหนึ่งน้ำตาแห่งความปิติต่อสู้จนสำเร็จ เอาก้าวไกลจนอยู่
ค่ะ
ฝั่งขวามือน้ำตาด้อมส้ม มันเป็นน้ำตาแห่งความเสียใจ
ค่ะ
ในความสูญเสียเขารู้สึกเขาสูญเสีย
ใช่แล้ว
สองอารมณ์จริงๆนะ
ใช่ค่ะต้องขอบคุณภาพจากไทยรัฐนะคะขอบคุณด้วยนะคะ อืม
ตัดกลับมาที่พรรคก้าวไกลจำเลยในคดีล้มล้างการปกครองอารมณ์ไหนไปดู ภาพดังต่อไปนี้ครับ
ต่อไปนี้
เมื่อวานตอนเย็นๆพรรคก้าวไกลเขาก็เปิดแถลง คนนำการแถลงก็คือคุณพิธาประธานที่ปรึกษา
ค่ะ
และคุณชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคตามกฎหมาย
ใช่แล้ว
ถ้าว่ากันโดยเนื้อหาสาระนะ ผู้นำตัวจริงก็คือคนซ้ายมือพิธา
พิธาลิ้มเจริญรัตน์
คนขวามือเป็นหัวหน้าขัตราทัพหัวหน้าจำยอม
หัวหน้าต๋อม
หัวหน้าต่อมชัยธวัฒน์
ค่ะ
ภาษากายมันบอกอะไร ภาษากายมันบอกอะไร เอากันให้ชัดไปดูภาพที่สองครับ ไปดูภาพที่สองครับ โอเค
นี่
ก่อนศาลอ่านคำวินิจฉัยตอนเช้าๆสายๆของเมื่อวาน ภาษากายของทีมพิธาก็อย่างหนึ่งนะ
คนละโหมดเลยนะคนละ feel เลยคนละ feel
ก็อย่างหนึ่งนะก็อย่างหนึ่งนะ
คนละ feel
หลังอ่านคำพิพากษาเสร็จสรรพเรียบร้อย
หลังรู้ผลน่ะ
ก็อีกอารมณ์หนึ่งนะก็คืออารมณ์ที่เห็นบนจอในขณะนี้
อารมณ์นี้คือหลังจากรู้ผลแล้วดูสีหน้าดูแววตาความเคร่งเครียดบังเกิด
ต้องบอกนะ เมื่อศาล รัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเคลื่อนไหว การชูนโยบายที่จะแก้112เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง มันไม่ใช่แค่เรื่องจะยุบพรรคแล้วตัดสิทธิ์ กรรมการบริหารเท่านั้นนะ
ค่ะมันมีเยอะกว่านั้นค่ะ
มันมีประเด็นที่เยอะไปกว่านั้นอีก
ค่ะ